สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะประจำเดือนมกราคม 2567 ค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในช่วงเดือนมกราคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่5เหรียญค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่4เหรียญค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะการงานของคุณในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานและต้องการหางานทำนะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันนะคะจะต้องเหนื่อยมากๆเลยถึงจะได้ นะคะบางคนแบบท้อแล้วก็มีนะคะท้อแล้วก็มีนะคะที่ผ่านมาก็คือแบบเราหางานแบบมาเหนื่อยมากๆหลายที่มากๆนะคะ ถ้าหากว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยมันยังไม่ได้อะไม่รู้สึกว่าตัวชาวพิจิกเองเนี่ยอาจจะต้องมองหา นะคะงานที่แบบไม่ประจำเป็นพาร์ทไทม์แบบนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นงานที่แบบเป็นจ็อบเสริม เป็นรับเป็นจ็อบไปอะค่ะเป็นแบบสัญญาจ้าง เป็นชิ้นเป็นอันไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ นะคะหรือนะคะอาจจะเป็นพวกทำงานเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงนะคะต้นไม้ดอกไม้เกษตรกรรมอะไรประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำได้นะคะในตรงนี้เนาะก็ให้มันผ่านพ้นเดือนมกรานี้ไปก่อนนะคะหรือตัวชาวราศีพิจิกที่ว่างงานเนี่ยอาจจะสำรวจตัวเองก็ได้นะว่าเอ้ยเรามีความรู้ความสามารถด้านไหนนะคะพอที่จะเขาเรียกว่า ทำเองได้อะ พอที่จะแบบสร้างงานสร้างรายได้ได้สมมติว่าเรามี skill ในการชงกาแฟอ่ะเราก็ไปแบบสมัครเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านกาแฟก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณมีทุนก็สามารถที่จะเปิดร้านเล็กๆอ่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้มายกตัวอย่างนะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะหรือเอกชนนะคะในเดือนนี้มองว่า ไม่รู้สึกว่างานเยอะอะงานเยอะแล้วก็ปัญหาก็มีด้วยนะคะ แต่ถามว่าตัวคุณเนี่ย จัดการแก้ไขได้ไหมไพ่ขึ้นมาบอกว่าได้คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความอุตสาหะพยายามอยู่แล้วนะคะจัดการได้แน่นอนแต่ทางนี้ทางนั้นต้องใจเย็นๆนะคะต้องใจเย็นๆเนาะแล้วก็ อาจจะมีงานที่ค้างอยู่แบบทำไม่ทันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะก็อาจจะต้องวางแผนนะคะลำดับงานใหม่นะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้เหนื่อยแต่สำเร็จนะคะชาวราศีพิจิกเนาะ สำหรับนะคะคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาเข้ามาเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นปัญหาในองค์กรหรือว่าเป็นปัญหาที่แบบเข้ามาแบบไม่เว้นแต่ละวันเป็นปัญหาแบบรอบนอกอะที่แบบเราควบคุม control ไม่ได้นะคะอันเนี้ยตัวคุณต้องใจเย็นๆนะใช้สติในการแก้ไขปัญหาทุกครั้งนะคะ การลงทุนต่างๆในธุรกิจนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะมองหาธุรกิจใหม่ มองหาการลงทุนใหม่นะคะก็มองว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะ take action ใดๆนะคะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการหาความรู้เพิ่มเติมศึกษาความเสี่ยงแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวพิจิกเนาะชาวพิจิกที่มีธุรกิจส่วนตัวแล้วมีลูกน้องลูกจ้างมีพนักงานนะคะมีบริวารในเดือนนี้ก็อาจจะต้องตามหน่อยนะคะเขาจะเป็นประมาณแบบ จะไม่ค่อยสนใจงานสักเท่าไหร่อ่ะเราจะต้องแบบไปแบบ จู้จี้จุกจิกกับเขาสักนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็อาจจะใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการพูดคุยนะคะเนาะตรงนี้นะก็อาจจะเหนื่อยกับคนนิดนึงนะคะในเดือนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรรวมถึงโชคลาภด้วยนะคะชาวพิจิกเนาะในเดือนมกราคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ10เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การเงินและโชคลาภเอาอันไหนก่อนดีล่ะเอาการเงินก่อน <laughs> การเงินของชาวพิจิกนะคะในเดือนนี้ก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะแต่จะหมดเงินไปกับการเดินทางนะชัดเจนมากเลยนะคะแล้วก็จะหมดเงินไปกับการเปย์ตัวเองการเปย์คนในครอบครัวหมดไปกับการแบบเดินทางการกินเลี้ยงสังสรรค์ นะคะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่ามีความมั่นคงดีไหมยังมีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินดีอยู่แต่ไม่อยากให้ประมาทนะคะอยากจะให้มีการวางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะนะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่รู้สึกว่ายังไม่มี นะ ไม่รู้สึกว่ายังไม่มีนะคะ ก็ มองว่าเอาเงินในส่วนของตรงนี้เราไปทำบุญจะดีกว่า เดี๋ยวจะทำบุญในเรื่องราวของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยดูกันท้ายคลิปเดี๋ยวมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนในช่วงเดือนมกราคม 2567 ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ 1ถ้วยค่ะ ไพ่9ดาบนะคะ และเป็นไพ่เดอะซันค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพของคุณนะคะ ความคิดความเครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลไบโพล่านะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็มีความเอาแต่ใจตัวเองด้วย ในเดือนนี้จะมีความแบบใจร้อนนะคะ มีอีโก้สูงนะคะ เอาแต่ใจอยากได้อะไรอยากทำอะไรคือทำได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ความใจร้อนต่างๆ ให้ระงับยับยั้งไว้นะคะ ชาวพิจิกเนาะในเดือนนี้นะคะ สุขภาพของคุณนะคะ ก็จะมีปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นเพราะความเครียดนะคะ ในเรื่องราวของการงาน ในเรื่องราวของการแบบความมั่นคง การใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆของ ในเรื่องส่วนตัวของคุณนะ มันจะกระทบนะคะกับสุขภาพด้วยนะคะ ความคิดความเครียดจะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ นอนไม่สนิทเนาะ อันนี้สามารถที่จะปรึกษาแพทย์ได้นะคะ หรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยในส่วนของตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2567 นะคะ มีอะไรบ้าง ขอไพ่ให้คำแนะนำการทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ไพ่6เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนมกราคมนี้คุณสามารถที่จะทำบุญเสริมดวงนะคะ ในด้าน หนึ่งเลยเกี่ยวกับเด็กนะ มูลนิธิเด็กอ่อนนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เขาเรียกว่าเด็กพิการนะคะ มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าอะไรประมาณนี้ได้นะ หรือคุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับคนไร้ญาตินะคะ เครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องนุ่งห่ม นะคะทำได้เลยนะ แล้วก็จะมีพวก น้ำไฟ แสงสว่างนะคะ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสังฆทานยานะคะ ชาวพิจิกเนาะก็จะทำให้เขาเรียกว่าการทำบุญเสริมดวงของคุณจะทำให้ ชีวิตหรือว่าอุปสรรคในชีวิตของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้สามารถที่จะผ่านพ้นราบรื่นได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ